กรณีส่งเอกสารผ่านฝ่ายวิชาการ หรือฝ่ายวิจัยและกิจการพิเศษ หรือฝ่ายพัฒนานักศึกษา คลิกเลือกตรงสัญลักษณ์เครื่องหมายมากกว่า ตรงหน้าเมนู คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สัญลักษณ์จะเปลี่ยนเป็นชี้ลง จะพบทะเบียนรับสองเล่มได้แก่ 1. ทะเบียนรับฝ่ายงานเทคโน 2. ทะเบียนรับสาขาวิชาเทคโน คลิกที่ทะเบียนรับฝ่ายงานเทคโน จะพบเล่มทะเบียนรับทางด้านขวามือหลายเล่ม ซึ่งในที่นี้เราสนใจเฉพาะเล่ม ทะเบียนรับฝ่ายวิชาการ ทะเบียนรับฝ่ายวิจัยและกิจการพิเศษ และทะเบียนรับฝ่ายพัฒนานักศึกษาเท่านั้น คลิกเลือกทะเบียนที่ต้องการ คลิกปุ่มสีเขียว ส่ง